Hotsia ดอท คอม ตอนนี้ผมอยู่ที่แนวกำแพงยักษ์แล้วนะครับ กำแพงที่เป็นกำแพง โบราณ ไม่มีใครเลย ที่แรกผมคิดว่าเป็นกำแพงหินนะ ที่ไหนได้มันเป็นกำแพงคล้ายๆกำแพงที่คนสร้างขึ้นนะครับ อยู่ในป่าเป็นหิน เป็นกำแพงเมืองเก่าของโบราณมากเลยครับ โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเป็นกำแพงอย่างนี้อยู่ เงียบสงบบ่มีคนสักคนเดียว ผมไม่ต้องดับเครื่องหรอก เพราะไม่อยากอยู่นาน เป็นกำแพงยักษ์ที่หาดูยากมากครับ ผมดูแล้วว่ามันไม่ใช่กำแพงที่ ธรรมชาติสร้างขึ้นแน่นอน มันมีกำแพงนี้ยาวเป็นแบบเป็นร้อยเมตรเลยครับ มันยาวไปเลย กำแพงยักษ์ที่แปลกมากครับ เป็นกำแพงที่ทำด้วยหินธรรมชาตินะ โอ้ แปลกครับ ผม เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ เป็นแนวหินโบราณ น่าจะเป็นเมืองของคนโบราณที่เขาอยู่นะครับ มีหลายที่มันยาวไป หลายร้อยเมตรเลยครับ เมื่อกี้ผมขับผ่านมาผมยังงงๆอยู่มันคืออะไร คือกำแพงนี่เอง นี่ก็คือเข้ามาในเขตเมืองนะครับ นี่ครับ มีแนวนู้นอีก ผมคงไม่ได้เดินเล่นแล้วครับ มัน วังเวงมาก เมื่อกี้ผมเติมน้ำมัน คนน้องเขาบอกว่า พี่จะมาคนเดียวเหรอที่เนี่ย โอ้ Hotsia ดอท คอม ครับ พาเที่ยวกำแพงยักษ์นะครับ อยู่ที่แขวงคำม่วน เลยจาก อยู่ที่ท่าแขกมา มาทางท่าแขกนะครับ ขับรถไปทางเวียงจันทร์ประมาณ เจ็ดกิโลถึงเลยครับ อยู่ซ้ายมือ กำแพงยักษ์ครับ Hotsia ดอท คอม ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่กำแพงโบราณนะครับ กำแพงยักษ์อยู่ห่างจาก ท่าแขกมาทางเวียงจันทร์นะครับ ประมาณ เจ็ดกิโลเมตร จะเป็นกำแพงโบราณที่ เป็นกำแพงหินยาวมากเลยครับ เป็นหลายร้อยเมตรเลย ตรงข้างหลังผมเนี่ยก็เห็นชัดหน่อย แล้วก็อยู่ในป่าเนี่ย เมื่อกี้ผมเดินเข้าไปในป่า จะเป็นแนวกำแพงที่ชัดเจนมากกว่านี้อีก ถ้าเกิดว่าต่อไปเขาคงจะมีการขุดแล้วก็หาประวัติเพิ่มเติมนะครับ ก็คงเป็นที่ท่องเที่ยวที่ น่าสนใจ ในเชิงประวัติศาสตร์ของ laos นะครับ ว่าพื้นที่แห่งนี้คือเมืองอะไรสร้างขึ้นตรงไหนเมื่อไหร่นะครับ กำแพงยักษ์ครับ อันนี้ก็ อันหนึ่งนะครับ แล้วก็มี ซีกนี้อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ในป่านู้นทั้งหมดเลยนะครับ ยาวไปเลยครับ เป็นร้อยเมตรจะเป็นกำแพง แต่มันอยู่ในป่า ผมกี้ผมเข้าไปดูแล้วมันมี ส่วนที่ เห็นได้บางส่วนนะครับ Hotsia ดอท คอม ตอนนี้ผมอยู่ที่เขตท่องเที่ยวนะครับ คือเขตกำแพงยักษ์ครับ กำแพงยักษ์แห่งนี้ก็คือเป็นเมืองเก่ามาหมายเป็นพันปีเท่าที่ผมคุยเข้ามานะฮะ แล้วก็ ทางรัฐบาล laos เขาอนุรักษ์เนี่ยปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาจะมาสร้างเขาก็ไม่ให้สร้างก็เลยต้องหยุดเนี่ยที่ปักเสาปักอะไรไปแล้ว กำแพงนี้ยาวเลยครับก็เป็น กำแพงที่สร้างตั้งแต่สมัยที่มีพระธาตุพนมอะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นพระธาตุคล้ายๆพระธาตุพนมอยู่ด้วยกำแพงนี้ก็จะถูกบูรณะอีกทีหนึ่งเพื่อทำให้เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ อีกหน่อยกำแพงยักษ์ก็จะเป็นที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ laos แล้วก็ไทยด้วยนะครับ นี่ครับบรรยากาศ ผมก็เพิ่งเข้าใจว่าคือกำแพงเมืองโบราณของ พันกว่าปี แล้วก็สิ่งสิ่งที่อยู่ในกำแพงเมืองที่หลงเหลืออยู่ในทุกวันนี้ ก็คือพระธาตุพนมด้วยครับ ส่วนหนึ่งนะครับ นี่เป็นคำบอกเล่าของคนเฒ่าคนแก่ที่นี่เล่าผมฟังครับ เนี่ยครับซากกำแพงยักษ์